5 sens ที่ผมแนะนำสำหรับคนที่กำลังตามหา โอเค มาคนถามมาเยอะมาก ก็เลยเดี๋ยวจะมาจัดให้ 5 tier แล้วกัน ก็เลยเดี๋ยวจะมาจัดให้ 5 sens แล้วกัน คือบอกก่อนว่าใน Valorant ไม่มีค่า sensitivity ที่ดีที่สุดนะ มีแต่ sens ที่จะเหมาะกับคุณมากที่สุดนะครับ ซึ่งก็ต้องลองหากัน โอเค แต่ว่าวันนี้ผมเอามาให้ 5 sens นะ ที่อยากจะลองแนะนำให้ลองนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเล็งหัวหรือสายสเปรย์เนี่ยก็ลองดู หรือเช่นผู้เล่นใหม่นะครับที่แบบว่ากำลังตามหา sens นะ ก็เลยคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเหมาะนะ ก่อนเข้า 5 sensitivity เนี่ยขอพูดเรื่องเดียวที่สำคัญมากก็คือ ถ้าคุณรู้จัก eDPI นะครับจะดีมาก โปรส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่แถวๆ200 ถึง 400 eDPI นะครับ ถ้าเกินกว่านี้ก็คือไวมากนะ แล้วถ้าต่ำกว่านี้ก็คือช้าแต่คุมง่าย แต่ว่าปวดข้อมือแน่นอน ปวดแขน อย่างแรกเนี่ยไป sens ที่ 1 กันเลย ก็คือสายคุมง่ายนะครับหนึ่งอย่างที่คุณจะพลาดไปไม่ได้ นั่นคือ Golden Termgame เว็บไซต์เติมเกมราคาถูก รวดเร็วและปลอดภัย มีเกมให้เลือกเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Valorant คุ้มแน่นอน เติมผ่านช่องทางเว็บไซต์หรือแอด ID Line หากมีปัญหา แอดมินดูแลอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม 24 ชั่วโมงต้องนี่เลย Golden Termgame ฝากไว้ด้วยครับ ลิงก์อยู่ใต้ description มือใหม่ประมาณแบบระดับกลางๆแล้วกัน 800 dpi กับ sens 0.3 นะ อันนี้ก็ถ้าเป็น eDPI ก็ 240 นะครับ ค่านี้คือคงที่นะ นิ่ง เล็งง่าย สเปรย์ไม่เหวี่ยงนะครับ บอกเลยคุมปืนง่ายมาก แต่เรื่อง flick เนี่ย มันจะ flick แทบไม่ได้นะครับ คือค่อนข้างช้าอาจจะแบบว่าเหนื่อยหน่อยนะ มันไม่ได้ไวขนาดนั้น แต่ถ้าเรื่อง headshot เนี่ย อันนี้มาต่อเนื่องแน่นอน คือดีเลย สายหัวเป้าอะไรอย่างงี้ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ คนที่แบบสเปรย์มาบ่อย อันนี้เหมาะมาก คนที่อยู่ rank Bronze อะลองเล่น sens ประมาณนี้ก็ได้ ถ้าแบบไม่ค่อยชินเมาส์เลย ตอนผมเริ่มเล่นก็ประมาณนี้เลย ลองหาไปก่อน โอเค ต่อมา sens ที่ 2 ครับ ก็คือสายสมดุลแล้วก็ flick นะ บวกคุมหน่อย มา ก็เป็น DPI 800 นะครับ แล้วก็ sens 0.35 เท่ากับ eDPI เนี่ย 280 อันนี้คือค่ากลางๆเลย ตอนผมเริ่มเล่นก็เล่น sens นี้เลย ใช่ ถ้าคุณรู้สึกว่า 0.3 มันช้าไปก็มา sens นี้ได้ อันนี้จะเริ่ม flick ได้ดีขึ้นนิดหน่อย แต่ยังไม่เสียการควบคุมสำหรับมือใหม่นะ ใช้ได้ดีนะครับ ยังไม่ดีดขนาดนั้น เหมาะกับสาย one tap นะครับ แล้วก็ duel เนี่ยผมบอกเลยว่าคือมันต้องเน้น sens ไวใช่ไหม ก็อันนี้ก็เหมาะนะครับ ส่วนมากก็จะเล่นประมาณ sens นี้กันนะคิดว่า ต่อมา sens ที่ 3 อันนี้ผมไล่ระดับเลยนะเนี่ย คือตอนนี้ผมเล่นมันก็มา 2 แล้วก็ 3 ก็อันนี้เป็นสายดวลยิงเร็วนะครับ วงเล็บผมใช้ sens นี้อยู่ โอเค ก็คือ DPI เนี่ย 800 แล้วก็ 0.4 นะครับ ถ้าเป็น eDPI ก็คือ 320 นะ sens นี้จะเห็นได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะว่ามันลื่นมือนะ คล่องมือมาก ถ้าจะผมแนะนำก็อยากให้เริ่มต้นที่ sens นี้จริงๆ เพราะว่ามันอยู่ในระดับกลางๆเลยนะครับ หลบแฟลชได้ดี one tap ก็ทำได้ดี โฮเป้าก็ดี โฮเป้าก็ดีนะครับ อันนี้ pro player เนี่ยเล่นอันนี้เยอะมาก แต่ว่ามันจะเน้นเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไร crosshair placement นะ มันจะค่อนข้างเหวี่ยงหน่อย เพราะว่ามันจะเกือบช้าเกือบเร็วอะคือมันกลางๆนั่นแหละ เหมาะกับ duel มากๆครับ ต่อไปเรามา sens แบบว่าที่แปลกๆกันบ้าง ก็คือ sens ที่ 4 อันเนี้ยคือเป็นสายเล่นเร็วมากๆนะครับ เน้นว่า Neon หรือ duel นะ 1,600 dpi แล้วก็ sens เนี่ย 0.32 มันเหมือนจะเร็วแล้วใช่ไหม มันมีคนเล่นเร็วกว่านี้อีกนะ เท่ากับ eDPI เนี่ยก็คือ 512 eDPI นะครับ อันนี้คืออย่าตกใจที่ sens สูงนะ เพราะว่า ค่านี้เหมาะกับนีออนด้วยแล้วก็คนที่เล่นเร็ว เน้นเป็น duel นะครับ ข้อดีของ sens นี้ก็คือหันได้เร็วตอนสไลด์หรือแบบเล่น shotgun อะไรอย่างงี้นะ ถ้าใครเจอ Waylay หรือแบบว่านีออนนะ ก็ sens นี้ค่อนข้างโหดเลยดวลหนึ่งหนึ่งใกล้ๆเนี่ยคือถ้าเจอ shotgun เนี่ยแบบ ก่อนจะไปต่อ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ การสมัคร Membership ก็เหมือนช่วยเลี้ยงน้องแมวตัวนี้ให้โตไปพร้อมๆกัน ต้องขอขอบคุณทุกการ support และขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ sens นี้ครับ มันเน้น aim ที่ข้อมือนะ ไม่ต้องแบบใช้แขนแบบลากทางโต๊ะหรืออะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างเร็วอันนี้ค่อนข้างเร็ว สาย one tap อาจจะไม่เหมาะนะคิดว่า แต่ถ้าใครเล่นได้คุมได้นี่ก็โอ้โห เอาดิ แต่มันมีอยู่นะ rank Radiant ที่เล่น sens เยอะกว่านี้ โอเค sens ต่อมาครับ สุดท้ายที่ 5 อันนี้ขอแถมแล้วกันนะ เพราะมันเพิ่มมานิดเดียวเองก็คือ 800 dpi กับ 0.5 มันเท่ากับ400 eDPI นะครับ อันนี้คือถ้าใครเคยได้ติดตามพิมมี่นะ ก็รวมถึงทีมของเขาด้วย มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เล่น sens นี้ sens เดียวกันเลยทั้งทีม 0.5 ซึ่งค่อนข้างเร็วนะสำหรับผม มันดูค่อนข้างไวนะ มันดูค่อนข้างไว แต่ถ้าเล่นได้เรื่องหลบแฟดไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าเล่นได้ทุกระยะเลยครับ แต่ผมก็โฮก็ได้ flick ก็ดีเช่นกัน ส่วนตัวเคยไปลองเนี่ยก็โอเค แต่ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ จะใช้ข้อมือเป็นหลัก สุดท้ายก็สำหรับผมนะ sens ที่ผมใช้ก็คือ 0.4 แล้วก็ 800 dpi อันนี้คือใช้มา 4 ปีแล้ว ตั้งแต่เกมเปิดมาทั้งหมด 5 ปี โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เรื่อง sens นะ คือพูดตามตรงก็เรื่อง sens นี่คือ ผมคิดว่าไม่ควรเป็นปัญหาใหญ่ ว่าจะเล่น sens อะไรดีอะไรดีอย่างนี้ ไม่ควรเป็นปัญหาใหญ่ว่าจะเล่น sens อะไรดีต้องแบบไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าความจริงแล้ว sens นี่มันเหมือนเสื้อผ้าเราเลยนะคนดูว่าถนัดเร็วหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่มือคนอะความรู้สึกคน ความจริงต้องลองปรับ แต่ถ้าผมจัดให้ก็ประมาณนี้นะ 0.4 ไปเลยง่ายๆ หรือไม่ก็ลองดูข้อเสียข้อดีที่ผมบอกไปแล้วกัน โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไปด้วย